เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่จงเป็นคนที่ลงมือทำทุกวันเพื่อเปลี่ยนโลกรอบตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ การสรุปบทเรียนดีๆจากหนังสือในวันนี้ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า The People เรื่องเล่าคนเปลี่ยนโลก หนังสือเล่มนี้จะรวบรวมเรื่องราวของ ยี่สิบ คนตัวเล็ก ที่สร้างผลงานยิ่งใหญ่เพื่อเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น จนควรค่าแก่การเรียนรู้ที่ไม่ได้คัดแต่ความดังเท่านั้นนะคะ เพราะมีหลายคนมากเลยที่เราเองก็ไม่คุ้นเคย แต่พอได้อ่านผลงานเปลี่ยนโลกของเขาแล้ว ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่ายิ่งใหญ่จริงๆ และนั่นก็ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วโลกใบนี้นั้นยิ่งใหญ่กว่าตัวเรามากนัก เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่จงเป็นคนที่ลงมือทำอะไรทุกวันเพื่อเปลี่ยนโลกรอบตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม จาก ยี่สิบ คนที่ทีมงาน The People เลือกมา วันนี้ก็จะขอหยิบยกมาสัก สี่ คนที่ประทับใจเป็นการส่วนตัวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เฮนรี่ ฟอร์ด ชายผู้ที่นอกจากจะปฏิวัติยานยนต์แล้ว ยังยกระดับมาตรฐานการทำงาน นำไปสู่การสร้างชนชั้นกลางขึ้นมาในสังคม ถ้าไม่ได้อ่านหนังสือ The People เรื่องเล่าคนเปลี่ยนโลกเล่มนี้ ก็คงจะไม่รู้ว่า เฮนรี่ ฟอร์ด ชายผู้ที่เรารู้ว่าเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท ฟอร์ด มอเตอร์ ขึ้นมา แล้วก็ปฏิวัติการเดินทางจากการขี่ม้ามาสู่รถยนต์ จนเต็มท้องถนนทุกวันนี้ ด้วยรถยนต์ ฟอร์ด โมเดล ที ที่โด่งดัง จากคำพูดที่ว่า ลูกค้าจะเลือกรถสีไหนก็ได้ ตราบที่มันเป็นสีดำ เพราะการที่ผลิตแต่รถสีดำ ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงมาก ทำให้จากเดิมที่รถยนต์เป็นผลงานทำทีละคัน ด้วยคนทีละคน เปรียบได้กับงานคราฟต์ดีๆนั่นเอง มาสู่การคิดค้นระบบสายพานการผลิตขึ้นมา ให้หนึ่งคนทำงานแค่หนึ่งอย่าง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพจากความชำนาญสูงสุด จากนั้นก็เอาผลงานของทุกคนเข้ามาประกอบเข้าไว้ด้วยกัน เป็นรถยนต์หนึ่งคัน ซึ่งทำให้ราคารถยนต์ในวันนั้นถูกลงมาก จนคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง และนั่นก็ทำให้จากที่รถยนต์เคยเป็นแค่ของคนรวยเท่านั้น ก็สามารถจะหาซื้อได้ กลายเป็นคนชั้นกลางทั่วไป ก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ได้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่รู้และได้ยินมาซ้ำแบบนับครั้งไม่ถ้วนใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ประทับใจจากการเปลี่ยนโลกของชายคนนี้ก็คือ เรายกระดับคุณภาพการทำงานของคนทำงาน ให้กลายเป็นชนชั้นกลางที่มีเวลาว่าง จะขับรถออกไปเที่ยวใช้ชีวิตในวันว่างจากวันหยุด ย้อนเวลากลับไปช่วงเวลาที่เฮนรี่ฟอร์ดสร้างบริษัทผลิตรถยนต์ฟอร์ดขึ้นมา โลกของการทำงานในวันนั้นโหดร้ายกว่าทุกวันนี้มาก พนักงานส่วนใหญ่ต้องทำงานสัปดาห์ละเจ็ดวัน เอาง่ายๆก็คือทำงานทุกวันนั่นแหละค่ะ อย่างดีก็มีวันหยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์ นั่นก็คือวันอาทิตย์ แต่ที่โหดไปกว่านั้นก็คือต้องทำงานวันละสิบชั่วโมงเป็นอย่างน้อย แถมค่าแรงก็ได้แค่วันละ สองจุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน จนก่อให้เกิดความไม่พอใจของแรงงานทั้งหลาย ต้องออกมาเรียกร้องให้ลดชั่วโมงการทำงาน เหลือวันละแปดชั่วโมง และก็ขอวันหยุดเป็นสองวันต่อสัปดาห์แทน ในระหว่างที่แรงงานออกมาเรียกร้องนั้น ทางภาครัฐยังไม่ตัดสินใจ บริษัทต่างๆก็ยังดูเชิงอยู่ บริษัทของเฮนรี่ฟอร์ดเอง ออกมาประกาศรับคำเรียกร้องนี้ของกลุ่มแรงงานก่อนบริษัทอื่นเลย ส่งผลให้มีผู้คนมากมายอยากเข้าไปทำงานกับฟอร์ด และไม่ใช่เท่านั้นนะคะ เฮนรี่ฟอร์ดยังประกาศยกระดับค่าแรงให้สูงกว่าที่อื่นถึงสองเท่า จาก สองจุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน เป็น ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อวันเลย เรียกได้ว่าทำเอาบริษัทอื่นเนี่ยหน้าชาไปเลยนะคะ ด้วยการยกระดับค่าแรงและสวัสดิการของบริษัท ฟอร์ด มอเตอร์ ในครั้งนี้ กลายเป็นการกดดันให้บริษัทอื่นต้องทำตาม เพราะไม่อย่างนั้นผู้คนก็จะแห่กันลาออกแล้วไปสมัครบริษัท ฟอร์ด กันหมดแน่ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับการเปลี่ยนแปลงโลกการทำงานใหม่ของเขา โดยการนำหน้าประกาศรับเสียงเรียกร้องของชนชั้นแรงงาน แถมยังเพิ่มค่าแรงให้อีกเท่าตัวเลย การเปลี่ยนโลกไม่ต้องเริ่มจากไหนไกล เริ่มจากเรา แล้วทำให้เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกนี้ เหมือนที่เฮนรี่ฟอร์ดทำ วิลเลียม คัมแควมบา เด็กชายผู้สร้างกังหันลมในโลกที่สาม จากความต้องการแสงสว่างเพื่อน้อง สู่การเปลี่ยนโลกรอบตัว ให้เข้าถึงไฟฟ้าเพื่อยกระดับชีวิต เรื่องราวของวิลเลียม เด็กชายผู้สร้างกังหันลมจากขยะ ให้น้องสาวได้อ่านหนังสือตอนกลางคืนอย่างปลอดภัย จนกลายเป็นกังหันลมผลิตไฟฟ้าฟรีที่เปลี่ยนโลกของผู้คนในประเทศสหรัฐมาลาวี สาธารณรัฐมาลาวี เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา ประชาชนจำนวนมากทำอาชีพเกษตรกร ที่เพาะปลูกโดยพึ่งพาน้ำฝนธรรมชาติ ขาดเครื่องไม้เครื่องมือ โดยเฉพาะไฟฟ้า เอามาช่วยให้การเพาะปลูกและใช้ชีวิตดีขึ้นเหมือนกับประเทศอื่นๆ จุดเริ่มต้นจากการที่บ้านยากจนจนไม่สามารถจะจ่ายค่าเรียนในระดับชั้นมัธยม ที่ต้องเสียเงินเรียนได้ เขาจึงต้องออกจากโรงเรียนมากลางคันตอนอายุ สิบสี่ ปี แทนที่จะใช้เวลาแบบวัยรุ่นทั่วไป เขากลับเลือกใช้เวลาที่ว่างไปกับการหาความรู้ในห้องสมุดชุมชนแทน แล้วเขาก็ได้เจอหนังสือเปลี่ยนชีวิตเล่มหนึ่ง ที่จะนำให้เขาไปใช้เปลี่ยนโลกของเกษตรกรคนจนในสาธารณรัฐมาลาวีต่อไป นั่นก็คือหนังสือสอนการสร้างกังหันลม เพื่อนำไปใช้ต่อยอดสิ่งต่างๆได้มากมาย ตั้งแต่การสร้างไฟฟ้าให้แสงสว่าง หรือการนำไปใช้กับการสูบน้ำมาเพื่อใช้กับการเพาะปลูกให้ดีขึ้น แม้ว่าเด็กชายวิลเลียมจะอยากสร้างกังหันลมขึ้นมามาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายดายเลยนะคะ หรือต้องเรียกว่ายากลำบากเสียมากกว่า เพราะในชุมชนที่เขาอยู่นั้นไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ต้องการอย่างพร้อมแต่อย่างใด เขาต้องไปหาเศษชิ้นส่วนต่างๆจากซากกองขยะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว เขาก็สามารถสร้างกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามาใช้กับครอบครัวและคนในชุมชนได้ และนั่นก็คือการเปลี่ยนโลกด้วยกังหันลมที่สร้างจากขยะของเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคระหว่างทาง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาที่เข้ามาเหมือนพยายามขัดขวางไม่ให้เราทำอะไรได้สำเร็จ มันคือเรื่องปกติที่เราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ค่ะ ซึ่งทุกคนที่ประสบความสำเร็จนั้นล้วนจะต้องผ่านปัญหาแบบนี้มามากมาย แต่ไม่มีใครยอมแพ้ต่อปัญหาตรงหน้า เพราะไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ดังนั้นจำไว้ค่ะว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนโลกจงเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติต่อปัญหาตรงหน้าก่อน ปัญหาคือสิ่งที่มีไว้ให้เราแก้ และปัญหาก็ไม่เคยหมดไป เพราะเมื่อไหร่ที่เราแก้ปัญหานั้นได้ ก็จะมีปัญหาใหม่ผุดขึ้นมา ท้าทายเราเสมอ แอน มาโคชินสกี้ สาวลูกครึ่งฟิลิปปินส์โปแลนด์ เปลี่ยนโลกด้วยไฟฉายหลังมือหมุนที่เธอสร้าง ชอบเรื่องราวของเธอคนนี้เพราะว่า แอน เธอเป็นคนที่อยู่ในประเทศที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างแคนาดา แถมยังเต็มไปด้วยรางวัลความสำเร็จมากมาย แต่กลับไปใส่ใจเพื่อนอีกฟากโลกที่ประเทศบ้านเกิดอย่างฟิลิปปินส์ ที่พบว่ากำลังจะเรียนไม่จบ สอบไม่ผ่าน เพราะไม่มีแสงไฟใช้อ่านหนังสือในเวลาค่ำคืน เธอจึงสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย นั่นก็คือไฟฉายที่ใช้พลังงานจากความร้อนของร่างกายมนุษย์ขึ้นมา แล้วก็ส่งไปประกวดในงาน Google Science Fair สองพันสิบสาม จนติดหนึ่งในสิบห้าผลงานทั่วโลกรอบสุดท้าย และนั่นก็ทำให้เธอได้รับรางวัลมากมายจากสิ่งประดิษฐ์ที่เริ่มต้นจากความตั้งใจช่วยเพื่อนให้อ่านหนังสือสอบทำคะแนนได้ดีขึ้น แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอดีใจที่สุดนะคะ เพราะสิ่งที่เธอดีใจที่สุดก็คือการได้ใช้ไฟฉายจากพลังความร้อนจากมือนี้ ฉายปัญหาเล็กๆของเพื่อนเธอให้คนทั่วโลกเห็น และก็ทำให้ได้พบว่ายังมีคนอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนบนโลกที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ยามค่ำคืน ดูเหมือนว่าไฟฉายพลังความร้อนจากมือจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลกจริงๆค่ะ สาระสำคัญและเรื่องราวของเด็กสาวผู้เปลี่ยนโลกคนนี้ ก็คือ รางวัลไม่สำคัญเท่ากับการได้ใช้จริง ถ้าเราอยากเปลี่ยนโลกจริงๆ อย่ามุ่งเป้าไปที่รางวัลหรือชื่อเสียงใดเป็นประเด็นหลัก แต่ให้โฟกัสกับการแก้ปัญหานั้นจริงๆ เพื่อเปลี่ยนโลกใครสักคนให้ดีขึ้น เพราะอาจมีคนอีกหลายล้านคนที่มีปัญหาเดียวกันนี้ เพียงแต่ปัญหานั้นอาจดูเล็กเกินสำหรับคนส่วนใหญ่ ทั้งๆที่ปัญหาดังกล่าวใหญ่เกินไปสำหรับคนตัวเล็กเหมือนเพื่อนเธอคนนี้ และอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนด้วย หงหยงฟู่ ชายผู้รักษาหมู่บ้านด้วยสีและปลายพู่กัน หมู่บ้านศิลปะในประเทศไต้หวัน เชื่อว่าใครที่ได้ไปเที่ยวประเทศนี้ ต่างต้องเคยไปหมู่บ้านแห่งนี้ทั้งนั้น หมู่บ้านแห่งนี้จำเป็นต้องมีความสวยงาม เพื่อป้องกันการถูกทำลายจากกองทัพ และปลายกระบอกปืน ทำให้ความรู้สึกที่เคยมองข้ามสีสันทั้งหมู่บ้าน กลายเป็นทึ่งและตะลึงงันในความประทับใจอย่างหาคำพูดไม่ได้ ไม่น่าเชื่อว่าชายคนเดียวจะสามารถเปลี่ยนโลกปลายกระบอกปืนของกองทัพให้หยุดยั้งการทำลายล้างหมู่บ้านเก่าแห่งนี้ได้ แถมไม่ใช่ว่าป้องกันได้ด้วยกำลังรบสู้กัน แต่เป็นการใช้สีและปลายพู่กันสร้างสรรค์ความงามขึ้นมาทับ เพื่อทำให้ทหารและกองทัพตระหนักว่าหมู่บ้านนี้ช่างแสนสวยงามจนน่าเสียดาย ถ้าจะต้องทำลายมันลงไปจริงๆ และนี่ก็เป็น สี่ ใน ยี่สิบ ของเรื่องเล่าคนเปลี่ยนโลกในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ทีมงาน The People คัดเลือกมาเล่าให้ฟัง ให้เราได้รู้จักการเปลี่ยนโลกของคนที่เราไม่คุ้นหู และเรื่องราวใหม่ของคนที่เราคุ้นเคยดี ว่าเขาเปลี่ยนโลกนี้ไปมากขนาดไหน ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าการจะเปลี่ยนโลกนั้นไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ หรือเริ่มจากที่ไหนไกล แค่เริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็เริ่มจากเปลี่ยนโลกใบเล็กของเรา แทนที่จะเป็นโลกทั้งใบ แล้วคุณจะพบว่าคนธรรมดาอย่างเราก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่จะผ่านเข้ามา เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆนะคะ จากหนังสือที่มีชื่อว่า The People เรื่องเล่าคนเปลี่ยนโลก หากใครอยากอ่านเรื่องราวของอีก สิบหก คนที่เหลือ ก็สามารถไปซื้อหนังสือเล่มจริงมาอ่านได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไป หวังว่าทุกคนจะเป็นคนที่ลงมือทำอะไรดีๆทุกวัน เพื่อเปลี่ยนโลกรอบตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม สวัสดีค่ะ